สวัสดีนะคะ ก็วันนี้เช่นเคยนะคะ มาเจอกับจอยแล้วก็เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา 3 นะคะ สาขา4แยกโรบินสันนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้มาเจอกับจอยวันนี้อย่างที่บอกมีรถกระบะนะคะ สวยๆเข้ามาใหม่นะคะ แต่งหล่อๆราคาเบาๆด้วย วันนี้ เอาใจใครหลายคนที่นะคะ
สวัสดีค่ะ
อยากได้กระบะนะคะ ส่งเบาๆนะคะ แล้วก็พร้อมแต่งนะคะ พร้อมใช้งานไปเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะหล่อๆแบบนี้วันนี้จอยมีมาให้ลูกค้าชมกันนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ก็อย่างที่เห็นข้างหลังนี้เลยนะคะ เป็นตัวนี้เลยเป็น Mitsubishi นะคะ Triton นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ดีเซลนะคะ 2.5 ตัวนี้เป็นตัว plus นะคะ เป็นตัวยกสูงเลยนะคะ เป็นแคปด้วยนะเป็นปี 2014 ค่ะ เป็นปีรถที่ไม่ถือว่า ต่ำแล้วก็ไม่สูงนะคะ อยู่กลางๆนะ ปี 14 ก็ถือว่าใหม่นะคะ ตัวนี้นี่กระจังหน้าของเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ 2 ชั้นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ เป็นแบบมัลติค่ะ ดวงใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะมีกระจังหน้านี้เป็นแบบเขาเรียกเป็นแบบรังผึ้งนะคะ สีดำนะคะ แต่งแบบแนวออกสปอร์ตนิดนึงนะคะ หล่อมากนะคะ มาดูด้านข้างนั้น เราจะไปแบบรัวๆนะคะ ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจของเราหรือเข้ามาที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขานี้ได้เลยนะคะ นี่ เราให้แม็กใหม่ยางใหม่อีกแล้ว แต่งหล่อๆเลย อันนี้เป็นแม็กนะคะ เป็นแม็กT37 นะคะ ขอบ 18 นะ แล้วก็เป็นยางปี 2020 อันนี้ยางใหม่แกะกล่องเลยนะคะนี่ ยางใหม่นะคะ ยางปี 20 เลย ให้ยางปี 20 ไปเลย 4 เส้นนะคะ แถมไปให้นะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ทุกอย่างครบนะคะนี่ มือจับโครเมียมพร้อมกันลาย บันไดข้างนะคะ กุญแจรีโมทด้วยนะ ตัวนี้เป็นตัวแคปนะคะ ฮะ เปิดแคปไม่ได้ค่ะ นะแล้วก็ ตัวนี้นะคะเป็น Triton Plus นะคะตัวสูงนะคะเป็นตัวยกสูงนะ สูงวะสูงนะ นะคะสูงกว่าคนไลฟ์นะคะมาดูด้านหลังนิดนึงมาดูด้านหลังหน่อย มาด้านหลังไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายนี่เห็นไหมไฟท้ายสวยมากนะคะ เป็น3ชั้นเหมือนขนมชั้นนะ3สีนะคะ3ชั้นแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะคะสัญลักษณ์ของ Mitsubishi อยู่ตรงนี้นะคะนี่เดี๋ยวให้ดูกระบะท้ายนิดนึงนะคะ อ่ะ ปี 2014 นะคะการใช้งานนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะสภาพก็สมบูรณ์ครบถ้วนนะคะมีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะคะนี่ฝาท้ายยังเดิมๆอยู่เลยนะคะน็อตไม่เคยแกะฝาท้ายนะคะคันนี้บอกเลยว่าไม่เคยทำสีเลยนะคะทั้งคันนะคะมาถึงร้านขายแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะมา ต้อยพาไปดูภายในนะ ภายในนะคะของเขาจะเป็นโทนออกจะสีดำๆนะคะใหม่มากเลยนะคะคอนโซลใหม่นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนิดนึงนะคะจะขึ้นลำบากนิดนึงสำหรับคนขาสั้น <laughs> นะ เป็นคอนโซลสีดำตกแต่งด้วยเขาเรียกแถบเมทัลลิกนะคะนี่ตรงกรอบนะคะก็จะมีอันนี้นี่สำหรับลูกค้าที่อยากใส่จอนะคะใส่ได้ตรงนี้หรือถ้าไม่เป็นจอก็เป็นที่เก็บของได้นะคะ แอร์ปรับมือนะคะนี่มีวิทยุนะคะตัวนี้เป็นวิทยุของโซนี่เลยนะคะนี่คู่ตัวเลยเนาะโซนี่นะคะใช้ยี่ห้อดีด้วยโซนี่นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะขับง่ายๆนะคะเข้าเกียร์ สบายๆเลยนี่ช่องวางแก้วน้ำนะคะพื้นที่ใช้สอยในรถนะคะ เยอะมากนะ แล้วก็เบาะตัวนี้จะเป็น เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะเป็นสีดำเป็นสีทูโทนดำเทานะคะแล้วก็ ตัวนี้อันนี้เราลืมใส่พรมเนาะ ออกรถกับเพชรคาทุกคันนะคะเราจะแถมพรมไวนิลนะคะให้รอบคันเลยนะคะทั้งหน้าทั้งหลังให้นะ นี่มี
ดูตอนหลังไง
ดูแคปหน่อยให้ดู
เสียงไม่ติดนะ
ใช่ไม่ได้ติดนะคะเดิมๆเลยนะคะนี่เบาะเดิมเลยสภาพของเบาะใหม่มากเลยนะคะห้องโดยสารนะคะตัวนี้จะเปิดแคปไม่ได้นะแต่ว่าแคปกว้างมากนะคะนั่งได้หลายคนเลยนะคะ จุได้เยอะนะคะเนี่ย พื้นที่ใช้สอยในกว้างนะกว้างขวางมากเลยนะคะพวงมาลัย พวงมาลัยนะคะนี่ พวงมาลัยนะคะทรงสปอร์ตด้วยนะคะแล้วก็มี แอร์แบ็กนะคะคู่หน้าหนึ่งลูกนะคะคู่หน้าไม่มีเนาะ แอร์แบ็กหนึ่งลูกนะคะไมล์ตัวนี้ก็คือไมล์ก็ นี่120,000กว่าโลนะคะเป็นไมล์แท้แน่นอนนะคะถือว่าไมล์120,000นี่ก็ปกติเนาะตามอายุการใช้งานนะคะรถปี 2014 แล้วหน้าปัดเรือนไมล์ก็ตัวเลขเห็นชัดเจน นะคะ นะคะตรงนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะแล้วก็มี เราเรียกกระจกมองข้างสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะตัวนี้นะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันค่ะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะตัวนี้กระจกมองข้างก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะ เราจะไปแบบรัวๆนะคะ เปิดเครื่องให้หน่อย เราก็จะเปิดลำบากโอ้โหเครื่องใหม่มากเครื่องกริบมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ 2,500 ซีซี 140 แรงม้านะคะ4สูบ16 วาล์วนะคะตัวนี้เครื่องใหม่เครื่องเดิมเลยนะคะแบตลูกใหม่ด้วยนะนี่เครื่องใหม่มากนะคะเครื่องเดิมเลยรอยมาร์กสียังอยู่นะคะ รับประกันได้เลยนะคะว่านี่เครื่องเดิมเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีหยดไม่มีย้อยนะคะน้ำมันไม่มีซึมเลยนะคะเครื่องสะอาดเอี่ยมทั้งแก้มซ้ายแก้มขวานะคะน็อตไม่เคยขยับสติกเกอร์รับประกันอยู่ครบนะคะนี่สวยมากนะคะเครื่องสวยจริงๆเลยเครื่องเอี่ยมมากเลยนะ ถือว่าโอเคเนาะการใช้งานนะคะน้อย นะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะนี่ อะไรนะ มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะคะ มีค่ะมีระบบเบรก ABS ด้วยมาร์คสียังอยู่ครบนะคะ เราจะไม่เอาลงนะคะเพราะเราลงไม่ได้มาเรามาเปิดราคากันเลยดีกว่านะคะสำหรับไททันคันนี้นะคะปี 2014 นะคะสวยๆแบบนี้นะคะแถมแม็กใหม่นะคะยางใหม่ปี 20 เลยนะคะสงวนราคาค่าตัวของเขาตอนนี้เราเอามาจัดโปรโมชั่นนะคะ 330,000 บาทเท่านั้น 300,000 ต้นๆเท่านั้นนะเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะส่งเพียง 6,300 เท่านั้นนะคะ 6,300 บาทนะคะลูกค้าขา 6,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าไม่ดาวนะคะแต่ว่าถ้าดาวค่างวดลดลงนะคะใครอยากส่งเท่าไหร่นะคะดาวเงินดาวมีเท่าไหร่ปรึกษาเราได้เลยนะคะเครดิตดีฟรีดาวไปเลยไม่ต้องเสียสักบาทนะคะส่งแค่ 6,000 ต้นเท่านั้นนะคะลูกค้าคุณสมบัตินะคะมีอะไรบ้าง ที่จะออกรถกับเรานะคะง่ายๆเลยค่ะอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นนะคะ20 ปีก็ออกรถได้นะคะ20 ปีนะคะมีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้นะคะมีรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้เอกสารครบนะคะรับรถไปเลยนะคะทำสัญญาไม่เกิน 4 ถึง 5 วันทำการนะคะก็รับรถไปเลยอันนี้อย่างช้านะคะอย่างไว วันถึง 2 วันเท่านั้นถ้าเครดิตดีนะคะ รับรถไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียตังค์สักบาทด้วยเครดิตดีนะคะ บอกไว้เลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะคะ ใครสนใจรีบจับรีบจองโอนจองกับบริษัทเราเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ เราล็อกรถไว้เลยแล้วก็ทำสัญญานะคะ สัญญาผ่านรับรถได้เลยนะคะ ฟรีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เรามีฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ฟรีประกันภัยให้นะคะ แล้วก็ ฟรีน้ำมันนะคะ ก่อนออกนะคะ ก่อนลูกค้าจะ ขับรถกลับบ้านนะคะ เรามีน้ำมันนะคะ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง B-Quik ให้ด้วยนะคะ พร้อมกรองนะคะ ของแถมเยอะแยะมากมายส่วนลดนะคะ อันนี้ลดแล้วนะคะ จริงๆหน้าป้ายนะ 350,000 นะคะ 350,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้แต่ว่าเรานะคะลดเหลือแค่ 330,000 บาทเท่านั้นลด 20,000 นะคะกับส่วนลดแล้วก็ฟรีทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ต้องดาวด้วยนะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ผ่อนบ้านผ่อนรถส่งดีส่งตรงนะคะ ลูกค้าเคยมีลูกค้าถามว่า มีเครดิตนะคะ แต่ว่าส่งรถมาประมาณ 4-5 เดือน นะคะ ได้ไหมได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องถึงปีนะคะ เพียงคุณส่ง 4-5 เดือนส่งตรงส่งดี 4-5 เดือนนี้คุณประวัติดีนะคะ คุณสามารถออกรถอีกคันได้เลยนะคะ เข้ามาปรึกษาเราได้เลยไม่ต้องกลัวนะคะ เข้ามาคุยว่าเงื่อนไขเป็นยังไงเอกสารเป็นยังไงนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตเช่นเดียวกัน ถ้าต้องการใช้เงินดาวน์น้อยนะคะ เรามีรถให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายนะคะ คันฟรีดาวน์ก็มีนะคะ เข้ามาคุยกับเราก่อนเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเข้ามาหาจอยที่นี่ได้เลยนะคะ เรามีที่ปรึกษาการขายถึง 4 คนเลยนะคะสำหรับสาขานี้นะคะ ยินดีรับใช้แล้วก็ยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จอยจะลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ไปแบบรัวๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีติดภารกิจลูกค้าอยู่นะคะ พบกันใหม่กับจอยอีกทีก็ประมาณวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับน้องมะนาวแล้วก็น้องนุชสุดสวยของเรานะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ